สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกันอีกแล้วจ้ะกับช่องอยู่บ้านอีสานแขกมื้อนี้อุ้มสิพากับข้าวสไตล์ตุรกีเนาะจ้ะเฮาเบิ่งส่วนผสมกันเลยนะจ้ะว่ามีหยังแหน่จ้าสำหรับส่วนผสมของเฮาก็มี หอมหัวใหญ่นะจ้ะหอมหัวใหญ่เอาหัวหนึงนะจ้ะหัวใหญ่ แล้วก็ข้าวสารจ้ะข้าวสารหนึ่งแก้วเต็มๆจ้ำนี่นะจ้ะ อันนี้ข้าวนะจ้ะ คันมีก็ใส่บ่มีก็ใส่ก็ได้นะจ้ะแต่ว่าสไตล์แขกเขาสิใส่กัน ข้าวนอกก่อนจ้ะข้าวนอกก่อนก่อนหนึ่ง แล้วก็บักนาว ซอสมะเขือเทศจ้ะ แต่ธรรมดาเขาสิใส่เป็นซอสมะเขือเทศสูตรเข้มข้นแต่ว่าอยู่บ้านบ่มีก็เลยมีมีตัวนี้ก็เลยต้องใส่ตัวนี้นะจ๊ะ เกลือจ้ะ น้ำตาลเล็กน้อยนะจ๊ะน้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ ไก่จ้ะ ไก่จ้ะ มีไก่นะจ๊ะประมาณสองขาไก่สองขาจ้ะแต่ว่าเอาหนังออกเด้ แต่ผู้ใดมักหนังก็เอาหนังก็ได้จ้ะแต่ว่าอยู่บ้านนี่เพิ่นบ่ค่อยกินหนังกันนะจ๊ะ แล้วก็มาการีนจ้ะมาการีนหรือว่าสิใส่เนยก็ได้ที่ขาดบ่ได้เลยคือมันฝรั่งจ้ะ หกหัวจ้ะหกหัวประมาณนี้แล้วจ้ะ แล้วก็น้ำเปล่านะจ๊ะน้ำเปล่าแต่ว่าเขาสิใส่ประมาณซ้ำนี้เพื่อสำหรับหุงข้าวนะจ๊ะมันสิเขาสิมีสองส่วนมื้อนี้คือหุงข้าวกับเฮ็ดกับข้าว ส่วนของข้าวสิมีใส่น้ำสองแก้วนี่จ้ะเพราะว่าเขาใส่ข้าวแก้วหนึงเต็มนี่เขาก็ใส่น้ำสองสองแก้วของตัวนี้จะเป็นประมาณหนึ่งต่อสองจ้ะ เขาก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะจ๊ะเนาะ จ้าขั้นแรกเขาต้องมาหั่นมันฝรั่งก่อนนะจ๊ะเอาพอดีคำเนาะแต่ว่า สิหั่นทางนี้สิหั่นหน่อยนี่จักหน่อยนะจ๊ะเพราะว่ามันจะได้สุกเร็วๆเนาะ จ้ะประมาณซ้ำนี้จ้ะ หั่นประมาณซ้ำนี้เนาะ ก็บ่ได้น้อยแห้งเนาะ ที่สำคัญเลยนะจ๊ะก่อนที่กับข้าวต้องล้างมือให้สะอาดนะจ๊ะ ลูกสาวมาแต่โรงเรียนพอดีเลย ลูกสาวก็มาแต่โรงเรียนจ้ะ นี่จ้าแล้วแล้วจ้า จ้าเริ่มแรกเรามาเริ่มหุงข้าวกันก่อนนะจ้าเนาะ ขั้นแรกจ้ะ เราใส่มักกะลีนนะจ้ะ ประมาณซ้ำนี่เนาะ เกือบเกือบเต็มซ้อนนะคะ เอาหม้อตั้งไฟได้แล้วจ้ะ ละลายมักกะลีนละลายเนยก่อนเนาะให้มันละลายก่อน จ้ะพอเนยละลายแล้วใส่ข้าวเด้อจ้ะ ข้าวเนื้อจ้ะ ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะจ้ะ แต่ถ้าบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ อันบ่เป็นหยัง ตอนแล้วใส่ไฟแห้งได้เลยจ้ะ ต้องใส่เวลาบ่โดนเนาะจ้ะเพราะให้ข้าวมันเหลืองๆ พอหุงออกมาแล้วมันสิงามนะ สีเหลืองสวย